สมาชิกเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับจังหวัดนครสวรรค์เข้ายื่นหนังสือให้กับนางสาวชุติพร เสสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เพื่อขอให้ทางจังหวัดให้ความสำคัญกับการป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยเสนอให้เพิ่มจำนวนด่านตรวจแอลกอฮอล์ลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุครับ
ยังไงก็ฝากเตือนกันไว้เลยนะครับ ถ้าหากแม้ว่าคุณ ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป อย่าเลย อย่าไปขับ นะครับ มันมีกฎหมายบังคับด้วยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ดื่มสักสักหน่อยหนึ่ง คนที่เราไปกับเราเนี่ย มันจะปลอดภัยด้วย นะครับสำหรับผมเอง
แล้วทำไมต้องเพิ่มด่านคือทางเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับเขาไปติดตามสถานการณ์อุบัติเหตุทางถนนในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับปรากฏว่าสถานการณ์ความรุนแรงจากอุบัติเหตุบนท้องถนนมีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นและเพิ่มขึ้นจนน่าวิตกครับทางเครือข่ายยังได้เสนอการลดความสูญเสียทางถนนเพื่อให้ทางจังหวัดพิจารณา สี่ ข้อคือมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์เมื่อเกิดเหตุกรณีมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บในทันที ขอให้มีการลงโทษสูงสุดกับสถานบันเทิงที่ปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการ กรณีมีผู้เสียชีวิตและอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีหากพบแอลกอฮอล์ในร่างกายให้ดำเนินคดีกับร้านค้าสถานประกอบการและสถานบันเทิงและข้อสุดท้ายคือขอให้มีการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่อย่างเป็นรูปธรรมตั้งแบบจริงจังเหมือนช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ระบาดเลยครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนของจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งในเบื้องต้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็รับหนังสือดังกล่าวเอาไว้เพื่อพิจารณาและดำเนินการตามมาตรการที่ร้องขอต่อไปครับ